สวัสดีตอนเช้าค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมาพ้อกับสาวดอยนาแกชิดบ้านๆคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้ มาค่ะมาชมบรรยากาศเช้าๆของบ้านเฮาเนาะค่ะ โอ้เมื่อคืนนี่ค่ะฝนตกแห้งพายุเข้าเด้อค่ะแล้วตอนนี้ก็กำลังตกปล่อยๆนะคะอากาศดีๆก็เลยอยากมาถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเบิ่งเด้อค่ะพุ่น อากาศดีๆบ้านเฮาเนาะค่ะ สดใสเนาะค่ะ เช้าๆมาอากาศดีๆเนาะค่ะ <laughs> ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นความภาคภูมิใจเด้อค่ะค่อยเป็นค่อยไปนะคะทำเท่าที่แรงเรามีนะคะได้ส่ำไหนก็ส่ำนั้นนะคะ บ่ได้งามบ่ได้เลิศหรูแต่ก็มีความสุขเนาะค่ะ นี่ค่ะอากาศเช้าๆนะคะอากาศดีๆ บรรยากาศบ้านเฮานะคะ เอามาให้เบิ่ง นะคะ มาปั่นออกกำลังกายเนาะค่ะ พามาชมบรรยากาศนะคะ ก็ดีมาก อากาศดีก็เลยอยากถ่ายทำให้เพื่อนๆพี่ๆได้เบิ่งเนาะค่ะ บรรยากาศบนภูเขาเด้อค่ะบ้านสอดออยู่ติดภูเขาเด้อค่ะ ชอบธรรมชาติสวยงามของบ้านเฮานะคะอากาศดีเนาะค่ะ พุ่นภูเขาอยู่ทางนู้นเด้อค่ะนั่นคือภูเขา ธรรมชาติสวยงาม เฮ็ดสร้างไว้เนาะค่ะนี่ก็คือเถียงนาน้อยเนาะค่ะ นะคะ อยู่ติดกับสระป่าเด้อค่ะนี่ เอาเลี้ยงป่าไว้กินเนาะค่ะปลูกผักปลูกหยังเนาะค่ะอยู่แบบพอเพียงเนาะค่ะ พี่น้อง ธรรมชาติฝนตกใส่น้ำขุ่นเนาะนี่ ฝนตกแห้ง นี่แหละค่ะ อยู่แบบพอเพียง ปลูกผักปลูกหยังเนาะค่ะ ต้นดอกแคสาวดอยปลูกไว้กินเนาะค่ะนี่ โอ้ยเสียงกบเสียงเขียดฮ้องเมื่อคืน จนเดี๋ยวนี้แต่ว่าสาวดอยนะก้านบ่เป็นพี่น้องเอ้ยอย่าให้คนก้านเป็นมาเด้ นะ สวัสดีน้องๆจ้าสวัสดีตอนเช้าเด้อลูกๆนอนอยู่นี่ก่อนเด้อฝนตกล่ะโอ้ใบตองหันมาโลดใบตองนะก็มูอยู่ใส่นอ น้ำเพชรกับบุญโชคอยู่ไหนนั่นอยู่นั่น บุญโชคกันใหญ่แล้วเด้อค่ะน้ำเพชรก็เป็นหนุ่มแล้วนะคะ ปวด นี่ค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆมันนะโอ้ยอ้วน อ้วนคักแน่ น้ำเพชร อยู่ไหนลูกพูนเพิ่นอยู่หมองกลางบ่เห็นแต่หน้าเพิ่น เบิ่งน้ำเพชรกับพี่บุญโชคอยู่นี่นะคะ ถือกันดีๆเด้อค่ะ มาเบิ่งเด้อค่ะนี่ฝนตกแห้งบ่แห้งพี่น้อง เตรียมตัวทำนาได้แล้วแบบนี้ ฝนตกเมื่อคืนนี้เด้อค่ะนี่ ก็เลยอยากมา ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะค่ะป๊าดเบิ่งเนาะค่ะ ผลของการฝนตกเด้อค่ะนี่ เมื่อคืนเสียงอึ่งเสียงกบก็ฮ้องค่ะ สะดอยแล้วจะอ่อน เจ้าของผัดก้านบ่เป็นเนาะ เพิ่นจังมาพากันมาก้านเมื่อคืนนี้ จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้สาวดอยนาแก่ชีวิตบ้านๆนำแน่เด้อค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะส่วนท่านใดเข้ามาแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะ บ้านพี่เมืองน้องของเฮาเนาะค่ะฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศนำเนาะค่ะที่ให้การติดตามสนับสนุนสาวดอยนาแก่ชีวิตบ้านๆมาโดยตลอดเนาะค่ะขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆเรื่องด้วยค่ะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนเลยเด้อค่ะเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้พอแค่นี้ละค่ะค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำเพชรบุญโชคและกับแม่ๆของเพิ่นเนาะค่ะนี่อยากพากันออกแล้ว บรรยากาศสวยงามนะคะนี่ ท้องทุ่งท้องนาเนาะค่ะ ฝนตก ตอนนี้ก็ยังตกอยู่เด้อค่ะ